เริ่มหรือยังโอเค สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวโครเชต์แกลเลอรี่ทุกท่านนะครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ครูตึง วันนี้ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆที่แฟนเพจแล้วก็YouTube ด้วยนะครับก็วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ที่ได้ไปคุยกับเซลล์ขายไหมพรมมานะครับว่ามันเป็นยังไงผมรู้ครับแล้วผมก็ เข้าใจเลยคนที่ถักไหมพรมมาถึง ช่วงหนึ่ง เวลาที่คุณเริ่มชอบมันแล้วคุณเริ่มรักมันเริ่มคิดว่า อยากทำมันเป็นอาชีพอยากให้มันสร้างรายได้ให้คุณได้นะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ถักโครเชต์แล้วก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะครับผมก็เลยคิดว่าจะ หา แหล่งวัตถุดิบ ที่ไหนที่มันถูกดีแหล่งไหมพรมถูกๆหรือว่าอะไรก็ตามแต่ ที่คนคนหนึ่งเวลาที่อยากจะ เปิดร้านขายไหมพรม เปิดร้านถักโครเชต์อย่างเงี้ยนะครับที่จะทำกัน ผมก็ได้มีโอกาสค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ได้ไป หาหลายๆบริษัทครับหลายๆแบรนด์ อย่างที่เรารู้จักกันแต่ว่าวันนี้ ผมได้ไปคุยกับแบรนด์แบรนด์หนึ่ง ไปคุยกับเซลล์แบรนด์แบรนด์หนึ่งคือเป็นแบรนด์ตา สิ่งมีชีวิตที่บินได้อะ ขอไม่บอกแล้วกันนะว่ายี่ห้ออะไรซึ่ง เป็นโชคดีมากที่วันนี้เซลล์เขามาอยู่ที่จังหวัดนี้พอดีแล้วก็ เราเลยได้คุยกันพอดีนะครับผมก็เป็นเรื่องบังเอิญที่โชคดีมากๆนะครับ เราก็ได้นัดคุยกันที่ร้านอาหาร ก็สั่งน้ำ อะไร กินกันตามปกติก็เริ่มคุยว่า น้องอยากได้สินค้าแบบไหนคุณชอบสินค้า คุณอยากได้เจาะกลุ่มสินค้าแบบไหนผมก็บอกไปว่าผมอยาก ที่ผมใช้หลักๆเป็นไหมพรมนะครับเป็นไหมพรม ไหมพรมอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งตอนแรกผมตั้งใจว่าจะ เวลาเพื่อนๆมาดูผมสอนเนี่ยก็อาจบางทีอยากจะได้อุปกรณ์เลยก็อาจจะได้สั่งจากผมได้ทีนี้การคุยก็เป็นไปได้ด้วยดีครับ เป็นอะไรที่น่ารักมากๆสำหรับ เซลล์แบรนด์นี้เพราะว่า ถ้าเพื่อนๆไม่รู้กันมาก่อนเลยเนี่ยถ้าติดต่อในแฟนเพจของบริษัทหรือว่าอะไรก็ตามแต่เวลาที่จะสั่งของกับเขาเนี่ยเขาจะมีเปิดบัญชีขั้นต่ำถูกไหม อย่างบริษัทหนึ่งที่ เป็นรูปคนยืน ไหมยี่ห้อนึงที่เป็นรูปคนยืน จะโดนฟ้องไหมเนี่ย คือ จะมีการสั่งขั้นต่ำเปิดครั้งแรกเนี่ยคือ ที่ผมได้ไลน์ถามไปอ่ะคือ 30,000 บาท 30,000 บาทเลยนะในการเปิดยอดสั่งครั้งแรกนะครับผม 30,000 บาทถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากๆสำหรับคน ที่แบบมีทุนน้อยๆนะครับแล้วก็ คือกำไรมันไม่เยอะอยู่แล้วนะครับอย่างที่ เพื่อนๆน่าจะทราบว่ากำไรมันนิดเดียวเองมันน้อยน้อยนิดมากถ้าใจไม่รักจริงเนี่ยทำไม่ได้นะครับแต่วันนี้ผมได้คุยกับบริษัทหนึ่งบริษัทสิ่งมีชีวิตที่บินได้เนี่ยแหละนะครับก็ บริษัทนี้หน้าเพจเขาบอกเหมือนกันว่าถ้าคุณต้องการสั่งของต้องการรับของไปขายเนี่ยอยากได้ราคาส่งคุณต้องเปิดครั้งแรกเนี่ยคือ 15,000 บาท 15,000 บาท แต่ว่า วันนี้ผมได้คุยกับเซลล์แล้วก็ได้อะไรใหม่ๆมา ได้รู้ว่าอุปกรณ์มันมีเยอะแยะแล้วก็จริงๆแล้ว ความน่ารักของเซลล์คือเขาบอกว่า ไม่จำเป็นต้องเปิดขนาดนั้นจริงๆสั่งเท่าไหร่ก็ได้เพียงแต่ว่าการสั่งแต่ละครั้งเนี่ยให้มันคุ้ม กับค่าขนส่งที่ส่งมาจากกรุงเทพแล้วก็กระจายมาตามที่ที่เราอยู่นะครับผม ถ้าเราสั่งน้อย เราก็ได้กำไรน้อยได้กำไรน้อยในที่นี้ปริมาณในการขายมันจะน้อยลง นะครับแล้วก็ค่าขนส่งนึกออกไหม อย่างเช่นเนี่ย มาราคา28 บาทนะครับไหมพรม100 กรัมไหมพรม100 กรัมที่ผมใช้ถักสอนกันเนี่ย100 กรัม4พายเนี่ย ต้นทุนมา28 บาท ส่วนจะขายเท่าไหร่ซึ่งที่เห็นกันอยู่นะครับอย่างต่ำๆนี้ก็35 บาท35 บาท40 บาทซึ่งกำไรมันก็ไม่ได้เยอะอะไรแต่ถ้ามาขายหน้าร้านในพื้นที่เนี่ยอย่างจังหวัดที่ผมอยู่เนี่ย มันก็ คือเขาก็ชาร์จกันเยอะนะครับเขาชาร์จ อย่าง100 กรัม4พายขนาด100 กรัมนะครับผมอย่างวันนี้ผมไปซื้อ55 บาท ม้วนหนึ่งกลุ่มหนึ่งนะ55 บาทก็เข้าใจว่าที่นี่ค่าครองชีพสูงแล้วก็ ค่าเช่า อะไรเงี้ยก็น่าจะแพงนะครับผม ก็ประมาณนี้ บาง หลายๆคนอ่ะในตอนที่ผมกำลังหาข้อมูลอยู่อ่ะมัน ก็มีคนหาเหมือนผมนี่แหละหาก่อนผมด้วยซ้ำแต่ว่าไม่เคยมีใครมาบอกเลยว่า ยังไงอ่ะคุยกับเซลล์เป็นยังไงไม่มีใครมาอธิบายเลยว่าเฮ้ยว่าไงไม่มีใครมาเจาะลึกเลยวันนี้ผมเลยเอามา บอกมาแชร์กันว่า มันเป็นอย่างนี้นะ ของมันเป็นแต่ผมไม่ได้บอกนะว่าราคาเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่อง ของคุณที่จะไปดีลกับเซลล์เอานะครับ เพราะว่าของมันมีหลายชนิดมากแล้วผมก็คงจะไม่บอกว่าไม่บอกเบอร์เซลล์นะครับคุณไปหากันเองเพียงแต่รู้ไว้ว่าเซลล์ที่บริษัทเนี้ยที่ผมไปคุยมาเนี่ยเขาดีมากๆเราไม่จำเป็นต้องไปเปิดบัญชี ขั้นต่ำ เป็นหมื่น หรือว่าเยอะๆนะครับเราไม่ต้องไปแบบนั้นแถมเขายังให้ แคตตาล็อกรูปออเดอร์สินค้ามาให้ผมด้วยเพื่อให้ผม ลองเอามา ติดไว้ในเพจหรือว่าเว็บไซต์นะครับเผื่อที่ ถ้ามีเพื่อนๆคนไหนสนใจแล้วก็สั่งมาก็สามารถออเดอร์กับเขาได้แต่ก็อย่างที่ผมบอกในช่วงแรกแหละว่าถ้าคุณออเดอร์ไปคุณออเดอร์ไป ตามที่ลูกค้าสั่งอย่างเดียวเนี่ยมันจะไม่คุ้มค่าส่งเลยเพราะว่ากำไรมันน้อยมากนิดเดียวนิดเดียวมากๆคือแบบ ผมนับถือใจอะนับถือใจ ทุกๆวันนี้ทุกๆเว็บไซต์ที่ ขายไหมพรมกันในราคาที่ถูกๆนะครับแล้วก็เป็นไหมพรมยี่ห้อไหมพรมดีๆนะครับนับถือใจเขามากคือเขาต้องลงทุนเยอะมากแล้วก็ กำไรไม่ถึงครึ่งเลยอะ กำไร5 บาท10 บาทนี้ครับ คือกำไรน้อยมากเขาต้องใจรักจริงๆในการทำนะครับ ก็ประมาณนี้แหละแต่ใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมในสิ่งที่บางทีผมอาจจะพูดตกหล่นไปก็ลองคอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะในแฟนเพจหรือว่าในคลิป YouTube นะครับผมเพราะว่าผมจะลงใน YouTube ด้วย ก็ ทิ้งท้ายกันไปก่อนจะจากไป ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผ้าพันคอใกล้เสร็จแล้วนะ จริงๆผ้าพันคออันเนี้ยมันใช้ไหมพรมไม่ต้องเยอะสีแบบที่ผมทำก็ได้นะใช้นิดเดียวเพียงแต่ว่าผมใช้ไหมพรมที่ เหลือๆอยู่ผมไม่อยากสั่งใหม่เพราะว่าผมไม่ได้ขายฮะผมไม่ได้ทำขายตอนเนี้ยคือผมทำแล้วก็ควักเงินส่วนตัวมาสอนคือผมไปซื้อไหมพรมมาถักสอนคุณนะ ผมไม่ได้ สนับสนุนจากใครมากมายนอกจากเว็บร้านของตัวเองนะครับผม ก็ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วก็ที่เห็นกันอยู่นี่ผมกำลังทำ ปูอะไรปูม้า นี่สดๆเลย สดๆเลยนะซื้อ เขาไปออกทะเลมาแล้วก็เขาเอามาขาย สดๆเลยข้างถนน อันนี้ปูอะไรไม่รู้อ่ะผมไม่รู้จักอ่ะปูม้าป่ะ ผมก็แอบสงสารมันนะมันยังไม่ตายหรอก แต่ก็ภรรยาผมชอบ แล้วก็คุณแม่ผมก็เลยซื้อมานะครับโลละ350 <laughs> นอกเรื่องพอแล้วโอเค ยังไงก็คอมเมนต์คุยกันมานะถ้าสงสัยเรื่องอะไรถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ อยากจะขายไหมพรม หรือว่าอยากรู้ว่า มันกำไรน้อยจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะครับ ผมไปเจอได้ไปคุยกับเซลล์มาแล้วว่า มันก็เป็นอะไรที่ต้องทำด้วยใจรักจริงๆนะถึงจะทำได้นะครับโอเค โอกาสหน้าเจอกันใหม่อีกไม่กี่วันละไหมพรมผมจะเสร็จละเดี๋ยวจะมาสอนคุณกันนะครับผมแล้วไว้เจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ